ความสัมพันธ์ระหว่างสามีของเราก็ดีขึ้นมากๆเลยค่ะเห็นได้ชัดเลยช่วยเหลือต้าทุกอย่างเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงลูกช่วยเหลืองานเราดูแลเอาใจใส่เราได้มากขึ้นนะคะ สวัสดีค่ะชื่อต้านะคะปัจจุบันอายุสามสิบแปดปีแล้วก็เป็นพนักงานประจำค่ะ ตัวเราเองนั้นค่ะเป็นคนที่เหมือนเราคิดว่าตัวเองเป็นคนคิดบวกไม่ได้มีปัญหาหรืออะไรมากมายนะคะแล้วสุดท้ายก็ได้เล่าให้กับโค้ชนันฟังว่าเออโค้ชนันคะคือตอนเนี้ยทำไมเวลาเจ้านายเขาดุต้าเนี่ยต้ามีอารมณ์แบบโกรธโมโหแล้วโค้ชนันก็พูดไปถึงว่าถ้าอย่างนั้นน่ะต้าน่าจะมีปัญหากับคนที่เป็นพ่อแล้วคนนั้นก็ถามต้าอีกค่ะว่าคนที่อยู่รอบข้างต้าที่ต้ารู้สึกแบบนี้มีใครบ้างต้าบอกว่าก็มีเจ้านายต้าซึ่งเป็นผู้ชายมีคุณพ่อแล้วก็มีสามีของต้านะคะแล้วคนนั้นก็ถามอีกค่ะว่าแล้วลูกของต้าล่ะมีไหมต้าบอกว่ามีค่ะแล้วลูกเป็นผู้ชายผู้หญิงแล้วต้าก็บอกคนนั้นว่ามีลูกสองคนเป็นผู้ชายทั้งคู่โอ้วินาทีนั้นคนนั้นบอกเลยค่ะว่าโอ้โหรอบข้างของต้านะคะมีแต่ผู้ชายทั้งนั้นเลยต้าจะต้องโค้ชทันทีค่ะต้าก็เลยตัดสินใจตั้งแต่ตอนนั้นเลยค่ะว่านั้นตัดสินใจโค้ชกับโค้ชนันเลยเพื่อจะได้เคลียร์ปัญหาทุกอย่างเพราะว่าคนรอบข้างที่อยู่ใกล้ตัวเรานั้นมีแต่ผู้ชายทั้งหมดแม้กระทั่งลูกของเราเองซึ่งถ้าเราไม่เคลียร์ปัญหานี้อาจจะมีผลในการเลี้ยงลูกต่อไปในอนาคตหรืออาจจะมีผลความสัมพันธ์กับสามีในอนาคตก็ได้ต้าก็เลยเปิดใจกับโค้ชนันเลยนะคะในการให้เขาเข้าไปโค้ชลงไปถึงจิตใต้สำนึกของตัวเองว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อรู้แล้วว่าปัญหาของต้าอยู่ที่การที่เรามีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีกับคุณพ่อคือเพียงแค่กลัวพ่อนั่นเองเพราะว่าพ่อดุมากอ่ามันก็เลยทำให้เวลาเราไปคุยกับเจ้านายคุยงานกับเจ้านายเมื่อเขาดุเราเมื่อเขาว่าเราทำให้เรายอมรับในสิ่งที่เขาว่าไม่ได้จากวันนั้นนะคะที่ต้ามีปัญหาพอดีเลย ตอนแรกต้ามีอารมณ์ที่แบบโกรธโมโหเจ้านายมากๆเลยนะคะพอหลังจากโค้ชเสร็จต้าลองย้อนกลับไปนึกถึงเหตุการณ์ที่เราโมโหเจ้านายที่เราโกรธเจ้านายกลายเป็นว่าเราลืมไปหมดเลยค่ะลืมทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาว่าเราอ่ะไม่คิดไม่ออกเลยว่าเขาว่าอะไรเราพอหลังจากนั้นนะคะพอต้าได้ไปกลับไปใช้ดำเนินชีวิตของตัวเองนะคะแล้วได้ไปเจอเจ้านายอีกนะคะปรากฏว่าเวลาไม่ว่าเขาว่าอะไรเราเขาดุอะไรเรากลายเป็นเราเปลี่ยนความคิดเลยค่ะว่าเขากำลังบอกอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้เราเปลี่ยนแปลงอยู่หรือเปล่าและที่สำคัญนะคะความสัมพันธ์ระหว่างพ่อของเราแล้วก็สามีของเราก็ดีขึ้นมากๆเลยค่ะโดยเฉพาะสามีนะคะเห็นได้ชัดเลยช่วยเหลือต้าทุกอย่างเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงลูกช่วยเหลืองานเราดูแลเอาใจใส่เราได้มากขึ้นนะคะ ต้าอยากเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะที่มีปัญหานะคะในเรื่องความสัมพันธ์กับคนรอบข้างซึ่งเป็นความสัมพันธ์ที่แบบไม่ดีนะคะบอกเลยว่าถ้าทุกคนยังปลดล็อกตรงนี้ไม่ได้นะคะจะทำให้ความสุขในชีวิตบางอย่างของคุณเนี่ยขาดหายไปอยากแต่แนะนำให้ทุกคนนะคะมาโค้ชกับ Coach Adinan ค่ะซึ่งเป็นโค้ชที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยแล้วก็โค้ชมีความจริงใจที่จะช่วยแก้ปัญหาเราจริงๆค่ะนะคะแค่นี้ค่ะต้าฝากไว้นะคะ